สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ดวงดีคูณสาม สี่ราศีนี้จุดเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ คลิปนี้นะคะ เรามาเปิดดวงคนสี่ราศีที่เรียกได้ว่า ดวงจะดีสุดๆในเดือนตุลาคมที่จะมาถึงนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับสี่ราศีที่ดวงดีสุดในเดือนตุลาคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน เตรียมตัวก่อนราหูย้าย จะได้พบจุดเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ค่ะ ราศีแรกเลยนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ราศีที่สองคือท่านที่เกิดในราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม ราศีที่สามคือท่านที่เกิดในราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม และส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีกุม หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมค่ะ เรียกได้ว่าเป็นจังหวะจุดเปลี่ยนในชีวิต มุมมืดผ่านไป เกิดแสงสว่าง ชีวิตพ้นทุกข์ พ้นความวุ่นวาย มีแต่เรื่องดีๆเข้ามา จากที่เคยไม่มีก็จะมีมากขึ้น มีเงินมีทอง สำเร็จทั้งงาน ธุรกิจที่อยากทำ การค้า การตลาดใหม่ๆ จะทำให้เห็นเม็ดเงินที่มากขึ้น ตามโลกให้ทัน ตามกระแสให้ดีๆ มีดวงในเรื่องของโชคลาภ โดยเฉพาะใครที่เกิดราศีพิจิก นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหน ให้ไปไหว้ขอพร เป็นจังหวะหมู่แล้วเฮง หมู่แล้วได้เงิน ราหูเกื้อกูล และให้ไหว้พระราหูก่อนวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะ แล้วรอรับความปังเข้ามาได้เลยค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวล ของเปิดดวงคนสี่ราศีที่เรียกได้ว่าชีวิตจะได้พบจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ ดวงดีสุด เฮง ปัง ให้เตรียมตัวก่อนราหูย้ายในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ